สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับคนเข้ามารับชมช่องผมนะครับ คลิปนี้ผมจะลงของหวยลาวสามตัวให้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ให้ลองวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ เผื่อท่านจะชอบตัวเลขสามตัว แต่ว่าตอนนี้ผมลงให้เพื่อ เอาไปวิเคราะห์เฉยๆนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ เพราะว่าตัวสามตัวเนี่ย ผมลงให้บางทีมันไม่ค่อยเข้านะครับ ผมขอลงสามตัวนะครับ หวยลาวนะครับ หวยลาวสามตัว สามตัวบนนะครับ เผื่อท่านจะชอบนะครับ ผมลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ให้ท่านลองพิจารณาอีกชั้นหนึ่งนะครับ สามตัวบนของวันที่ ยี่สิบ กันยายน หกเจ็ดนะครับ สามตัวบนผมยกตัวที่ผมวงให้นะครับ วงให้สองตัวมาลงให้นะครับ ผมลงให้นะครับ ตัว ตัวหน้าเนี่ยผมคำนวณได้มันจะเป็นตัวเด่นนะครับ เด่นสามตัวเด่น เก้า เด่นศูนย์แล้วก็ เด่นหนึ่งนะครับ ถ้าท่านชอบเหมือนผมก็ลองเลือกดูนะครับ แต่ว่าผมให้แค่วิเคราะห์นะครับ เพราะว่า เป็นแนวทางนะครับ สายเก้านะครับ จะมี เก้าแปดสี่ เก้า แปด เจ็ด เก้าแปดหนึ่ง เก้า สี่เจ็ด เก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สายศูนย์นะครับ ศูนย์แปดสี่ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ โทษโทษทีครับ ผมไม่ได้ดูหน้าจอ ผมดูตัวที่ผมจดมา มันเอียงนะครับ แล้วก็สายหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดสี่ หนึ่ง แปดเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด แล้วก็ หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับผมลงให้สำหรับคนที่เข้ามารับชมช่องผมนะครับเผื่อท่านอยากจะดูเลขสามตัวนะครับเพราะว่าผม เอาไว้ดูเพื่อวิเคราะห์นะครับเพราะว่าผมลงสองตัวให้เป็นหลักนะครับแต่สามตัวเผื่อท่านอยากจะดูสามตัวก็ฝากลองพิจารณาเผื่อท่านจะชอบตามที่ผม ลงให้นะครับ ส่วนตัวเลขที่ ที่ผมวงให้นะครับผมจะขอเลือกเป็นบางตัวนะครับจะมี ตัวที่ผมชอบนะครับถ้าท่านชอบเหมือนผมนะครับ แล้วก็หนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวตัวนี้ก็เป็นตัวรองนะครับ ตัวรองไปนะครับ เป็นตัวรองนะครับแต่ว่าตัวเด่นที่ผมชอบจะเป็นตัวสาย สายเก้ากับสายหนึ่งนะครับสายเก้ากับสายหนึ่ง ถ้า อ่าอยู่ในนี้นะครับไม่มีตัวไม่มีตัวตัวรองก็จะเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับถ้าเด่นสุด เด่นสุดผมจะชอบเลขหนึ่งนะครับ ครับผมหนึ่งจะอยู่หน้าอะไรนี้นะครับผมชอบนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมช่องผมนะครับผมลงให้สามตัวเพื่อให้มันครบ สำหรับคนที่เข้ามารับชมช่องผมจะได้มีสามตัวไว้ดูวิเคราะห์นะครับแต่ว่าเป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลของประเทศลาวเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ